ยิ่งแดงยิ่งสวยจ้า ดูนะ สวย ยายเสาก็ชอบดอกไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สีชมพู สีชมพูอ่อนๆ ยิ่งแดงยิ่งสวยจ้า ดูนะ สวย ยายเสาก็ชอบดอกไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็สวยจ้า ชมสวนดอกไม้นำกันพี่น้อง อันนี้ยิ่งแดง แดงยิ่ง ปลูกดอกไม้ ปลูกผักสวนครัว จะเป็นดอกไม้ชวนชมหรือโปยเซียน วาสนา มาฝากพี่น้องเด้อจ้า สวยสวยสดชื่น สีชมพู สีชมพูอ่อนๆ โปยเซียนจ้ายายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้า ชวนชมสีชมพู ก็สีแดง จ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า ก็สวยจ้า ชมสวนดอกไม้นำกันพี่น้อง อันนี้ยิ่งแดง แดงยิ่ง ต้นไม้ สวนดอกไม้ นี่จระเข้ พืชสมุน ก็สีแดง จ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า ยิ่งแดงยิ่งสวยจ้า ดูนะ สวย ยายเสาก็ชอบดอกไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้องปานนั้นอันนี้ ดอกสวยจ้า ยายเสาจัดอยู่นำกันกับต้นชวนชมจ้าพี่น้อง เออ โปยเซียนจ้า ยายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้า ชวนชมสีชมพู สมุนไพรนะจ้า มาไว้โซนนี้จ้า ต้นไม้ สวนดอกไม้ นี่จระเข้ พืชสมุน จะเป็นดอกไม้ชวนชมหรือโปยเซียน วาสนา ดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกชวนชมจ้า มื้อนี้ชมยายเสาจัดไว้อยู่นำกันจ้า สวยๆจ้า มีดอก ต้นไม้ สวนดอกไม้ มีจระเข้ พืชสมุน ก็สีแดง จ้า ส่ำนี้ละจ้า มาฝากพี่น้องเด้อจ้า สวยๆสดชื่น สวนดอกไม้จ้า ชมสวนดอกไม้ สีแดงก็มีจ้า สีแดง ต้นไม้ สวนดอกไม้ มีจระเข้ พืชสมุนก็สวยจ้า ชมสวนดอกไม้นำกันพี่น้อง อันนี้ยิ่งแดง แดงยิ่ง ไผ่นะจ้า มาไว้โซนนี้จ้า ก็สวยจ้า ชมสวนดอกไม้นำกันพี่น้อง อันนี้ยิ่งแดง แดงยิ่ง สวนดอกไม้จ้า ชมสวนดอกไม้ สีแดงก็มีจ้า สีแดงก็ปานนั้นอันนี้ ดอกสวยจ้า ยายเสาจัดอยู่นำกันกับต้นชวนชมจ้าพี่น้อง เออ สีชมพู สีชมพูอ่อนๆ จะเป็นดอกไม้ชวนชมหรือโปยเซียน วาสนา สวนดอกไม้จ้า ชมสวนดอกไม้ สีแดงก็มีจ้า สีแดง ปลูกดอกไม้ ปลูกผักสวนครัวก็สวยจ้า ชมสวนดอกไม้นำกันพี่น้อง อันนี้ยิ่งแดง แดงยิ่ง สีชมพู สีชมพูอ่อนๆ โปยเซียนจ้า ยายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้า ชวนชมสีชมพู โปยเซียนจ้า ยายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้า ชวนชมสีชมพู ดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกชวนชมจ้า มื้อนี้ชมโปยเซียนจ้ายายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้าชวนชมสีชมพู ยายเสาจัดไว้อยู่นำกันจ้า สวยๆจ้ามีดอกโปยเซียนจ้ายายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้าชวนชมสีชมพู กับอันนั้นอันนี้ ดอกสวยจ้า ยายเสาจัดอยู่นำกันกับต้นชวนชมจ้าพี่น้องเออ จะเป็นดอกไม้ชวนชมหรือโปยเซียน วาสนา ก็สีแดง จ้าส่ำนี้ละจ้า ยิ่งแดงยิ่งสวยจ้า ดูนะ สวย ยายเสาก็ชอบดอกไม้จั่งซี้ละพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องเด้อจ้า สวยสวยสดชื่น ยายเสาจัดไว้อยู่นำกันจ้า สวยๆจ้ามีดอกสวนดอกไม้จ้า ชมสวนดอกไม้ สีแดงก็มีจ้า สีแดงยิ่งแดงยิ่งสวยจ้า ดูนะ สวย ยายเสาก็ชอบดอกไม้จั่งซี้ละพี่น้องสวนดอกไม้จ้า ชมสวนดอกไม้ สีแดงก็มีจ้า สีแดงกับอันนั้นอันนี้ ดอกสวยจ้า ยายเสาจัดอยู่นำกันกับต้นชวนชมจ้าพี่น้องเออ โปยเซียนจ้ายายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้าชวนชมสีชมพู ไผ่นะจ้า มาไว้โซนนี้จ้า สวนดอกไม้จ้า ชมสวนดอกไม้ สีแดงก็มีจ้า สีแดง จะเป็นดอกไม้ชวนชมหรือโปยเซียน วาสนา โปยเซียนจ้ายายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้าชวนชมสีชมพู กับอันนั้นอันนี้ ดอกสวยจ้า ยายเสาจัดอยู่นำกันกับต้นชวนชมจ้าพี่น้องเออ ต้นไม้ สวนดอกไม้ นี่จระเข้ พืชสมุน ก็สีแดง จ้าส่ำนี้ละจ้า โปยเซียนจ้ายายเสาจัดไว้ จัดไว้นำกันกับต้นชวนชมจ้าชวนชมสีชมพู สมุนไพรนะจ้า